ผู้หญิงคนหนึ่งมีลูกกับตำรวจนายนี้5คนครับไม่มีเงินซื้อนมให้ลูกกินขอตัวผู้เป็นพ่อก็ไม่ได้สนใจใยดีหนำซ้ำทำร้ายร่างกายเรื่องมันเริ่มบานปลายไปเจอเป็นโพยส่วยไปรู้จักกับตำรวจนายนี้นี่เมื่อไหร่ฮะ
เมื่อปี 52 ค่ะ
คุณมาทราบได้ไงเขามีเมียมาก่อนคุณ4คน
ก็คือหลังจากหนูแต่งงานกันแล้วอยู่กินกันแล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาอุ้มลูกมาตามหาสามีเขามาที่อพาร์ตเมนต์ห้องเช่าหนูเขาก็บอกว่าสามีเขาเนี่ยนะเนี่ยโทรติดต่อไม่ได้เลยลูกเต้าไม่มีนมจะกิน
อุ้ย คือตอนนั้นเราไม่ได้รู้มาก่อนเลยเพราะเราแต่งงานด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่งงานนี่คือแต่งยังไงแต่งคือจัด
ก็คือจัดพิธีผู้ใหญ่รับรู้กันที่บ้าน
โอ
คือผู้ใหญ่รับรู้คบ้หากันแบบเปิดเผยอะหนูก็ไม่ได้คิดว่าหนูจะต้องไปแย่งผัวชาวบ้านเขานี่
จดทะเบียนสมรสไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ได้จดทะเบียนสมรสเขาให้เหตุผลว่าไงไม่ได้จดทะเบียนสมรส
เพราะว่าเราเพิ่งอยู่ด้วยกันยังไม่ได้คิดว่าเราเพิ่งอยู่ด้วยกันแล้วจะต้องวางแผนจดทะเบียนกันเลยนี่
คุณไปทราบมาว่าจริงๆแล้วตัวสามีเองเนี่ยจดทะเบียนสมรสเอาไว้แต่จดกับคนอื่นไม่ได้จดจากคุณอันนี้จริงไหม
จริงค่ะ
เขาไปจดกับใครฮะ
จดกับภรรยาคนที่สองเขาเพิ่งจะจดกันเมื่อปี53
อ้าว
แต่งงานเมื่อปี
ปี52
52
ค่ะ
แต่ทางนู้นเขาจดทะเบียนสมรสเมื่อปี
53
53เมียคนที่หนึ่งก็มีลูกกับเขาใช่ไหมแฟนเราอะ
ใช่ค่ะ
มีลูกกี่คน
มีคนเดียว
คนที่สองมีลูกกี่คน
5 คน
5คนเป็น6คนแล้วนะคนที่3
2 คน
8แล้วเอาคนที่
1 คน
4กับคุณอีกกี่คน
5 คน
14คนแล้วอีก2ไปไหนอะ
อีก2 คนยังไม่ระบุตัวตน
ยังไม่ได้ระบุตัวตน
ค่ะ
แต่มี
นี่ค่ะ
แล้วปัญหามันเกิดจากอะไรฮะไหนลองเล่าให้ฟังหน่อย
ก็เป็นครอบครัวที่ไม่เคยมีปัญหาอะไรกันก็มีความสุขทุกอย่างพอช่วงเข้าปีช่วงโควิดเขาเริ่มไปต่างจังหวัดบ่อยเริ่มค้างค่าเทอมลูกค้างค่าเช่าบ้านค่าน้ำค่าไฟเริ่มกระท่อนกระแท่น ไม่ได้เหมือนอย่างที่เคยดูแลกันอย่างเมื่อก่อน
เห็นว่าเขาชอบปาร์ตี้มากเหรอน้อง
ก็ประมาณนั้นละค่ะ
มีวันนึงเห็นว่ามีปัญหาว่าเขาอยากจะออกไปเที่ยวเหรอ
การเขาบอกว่าเขาจะไปทำงาน ก็ไปเจอรูปที่เขาส่งมาในไลน์กรุ๊ปก็เป็นรูปแบบว่าปาร์ตี้กัน เรียกเด็กเอ็นมาให้บริการอะไรประมาณนั้นนะคะเห็นภาพนั้นก็เลยเอามาวีนกับเขา อันนี้นะคะที่เป็นประเด็นทะเลาะกันวันนั้น
หลังจากปากเสียงก็คือลงไม้ลงมือกัน
ใช่ค่ะ
ถูกทำร้ายยังไงฮะ
จิกตบใช้คำพูดจิกกัดเรา สารพัดอย่าง
อุ้ย
ทุบแบบนี้
อุ้ย อุ้ย
นี่จับทุบโหนี่กดแบบนี้นี่ปัดป้องเหรอ
ปัดป้องปัดป้อง
แล้วนี่ลูกนะ
โอ้โห
อ่ะเราต้องแบบเหมือนแบบทำภาพหยุดตรงนี้หน่อยนะฮะเพราะว่ามันดูรุนแรงเกินไป โถเอ้ยอยู่ต่อหน้าลูกอ่ะ
อย่างที่เขาบอกผมเนี่ยผมว่าในภาพเนี่ยอันนี้มันคือการปัดป้องหรือไม่เขาเนี่ยไปรับแม่ของทางผู้หญิงมาเขาบอกว่าอยากเอามาช่วยเลี้ยงลูกช่วยคุยผมก็ถามว่าอ้าวแล้วในระหว่างที่หายไปตั้งนานเนี่ยอยู่ดีๆคุณจะเอาแม่มาเลี้ยงลูกคุณได้เลี้ยงลูกบ้างหรือเปล่า เขาบอกผมรักลูกมากนะผมเลี้ยงลูกตลอด
เขาบอกคุณเหรอ
เขาบอกวันนี้เมื่อวานเขายังโอนเงินมาให้เลย
เท่าไหร่
พอเมื่อวานเป็นข่าวเขาโอนเงินมาให้เลย
โอนมาเท่าไหร่อะ
โอนมา500
500
500
ลูกกี่คน
ค่ะ
5 คน
คนละ100
เอาไปแบ่งกัน
กันเข้าไปช่วยถึงบ้านนะครับพาทางฝั่งของภรรยาออกมาอยู่ในเซฟเฮาส์ของคุณกันเอาไว้นะฮะแล้วก็ดูแลกันอย่างดีปรากฏล่าสุดคุณกันตกใจครับคุณผู้ชมครับเพราะอะไรเพราะว่าไปเอาข้าวของออกมาไปเจอสมุดที่มันแปลกๆอยู่คืออะไรกันแน่อันนั้น
ครับมันจริงๆมันก็คือสมุดวาดภาพลูกแต่เบื้องต้นเนี่ยพอผมเปิดเข้าไปมันก็จะมีชื่อของสถานีตำรวจถึง80ที่แล้วก็มีตัวเลขเนี่ยเยอะมาก แล้ว ที่น่าตกใจมากกว่านั้น มีเบอร์ติดต่อ ผมก็ลองเอาเบอร์ไปค้นนี่ไง
ลูกน้องสจกับชุดเคลียร์ตำรวจ
ชุดเคลียร์ตำรวจเสียอันนี้เนี่ยมันออกบิลให้ด้วยนะมันเป็นการเชียร์บอลชื่อร้านนี้ลงท้าย88
อุ้ยมันคืออะไรวะกันบ่อตกกุ้งตู้มวยตู้
อาจจะเป็นชื่อคนอาจจะเป็นชื่อคน
ไฮโล เอานี่อะไรอีกอะ
ด้านหลังเนี่ยมันคือตัวเงินตัวเลขไม่ตัวเงินเป็นการคิดเลขด้านหน้าท่านเห็นเลขศูนย์ไหมมันคือเบอร์ติดต่อผมรู้ที่อยู่ผมรู้เบอร์รู้ว่าเป็นใครผมรู้หมดเลยแต่ตอนนี้
เนี่ย เช็ดโด
อันเนี้ยมันแค่ส่วนหนึ่งของเล่มนั้นเองมีย้อนหลังไปเยอะเลยแหละ
คือเรื่องนี้พี่วิรุธมองยังไงฮะในฐานะที่เป็นเจรเก่าครับ
ครับ การทำร้ายเนี่ยแม้จะเป็นเมียที่ไม่จดทะเบียนหรือจดทะเบียนก็ตามเนี่ยนะฮะมันก็ไปทำร้ายกันไม่ได้ไอ้เรื่องการไม่เลี้ยงดูเนี่ยมันก็มีนะฮะในเรื่องของวินัยตำรวจแต่ประเด็นสำคัญมันก็อยู่ในมือคุณกันนั่นแหละฮะไอ้บัญชีส่วยนะถ้าบัญชีนี้เป็นบัญชีส่วยนะก็ถือว่าเขาเป็นผัวเบี้ยนะฟังแล้วก็น่าตกใจอีกเมีย5
ครับ
คนนะลูก16ในข้อเท็จจริงเนี่ยตำรวจมันมีเมียเยอะทั้งนั้นแหละครับคุณหนุ่ม
อุ้ย
อุ้ย
พวกตำรวจในผลมันมีเมียน้อยกันทั้งนั้นแหละ
อุ้ย
ถ้าไม่ไปทำร้ายกันเนี่ยไม่ทอดทิ้งเขามันก็ไม่มีประเด็นเรื่องไอ้บัญชีส่วยเนี่ยที่ถูกนำออกมานี่น่าสนใจมากเลยนะนี่เรื่องใหญ่นะ
ครับ
คือเวลานี้ผมจะบอกผู้ชายแล้วกันคุณจะชนะคนที่คุณรักหรือคนที่เขารักคุณคุณชนะแล้วคุณได้อะไรสุดท้ายก็ชนะบนความเจ็บปวดความเสียใจของแต่ละคนไม่มีประโยชน์เลยครับวันนี้เลิกเถอะหันมามองเรื่องลูกแล้วเดินต่อ
ตอนนี้ขออภัยนะเขาโอนมาให้500ก่อนหน้านี้ไม่โอนเลยเหรอ
ก็มีโอนก่อนสงกรานต์1,000ก็ตั้งแต่
ก่อนสงกรานต์1,000สงกรานต์นี่มันจะเดือนหนึ่งแล้วโอนมา1,000
ค่ะ
แล้วก็วันนี้อีก500แล้วลูก5คนเนี่ยแล้วเอาเงินที่ไหนใช้กัน
ก็หนูมีเงินก้อนหนึ่งก่อนที่เขาจะไปก็จะหมดแล้วล่ะค่ะ
ตอนนี้เหลืออยู่เท่าไหร่
<chuckles> เหลืออยู่ไม่กี่ร้อยบาทแล้วค่ะ